สวัสดีทุกท่านครับ ผมศาสตราจารย์ดรอานันท์ นิลจินดาครับ ผู้สร้างสุดยอดปัญญาประดิษฐ์ Humanoid ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Humanoid คืออะไร ทำงานบ้านได้ดีไหม แล้วมันทำอะไรได้บ้าง วันนี้มีคำตอบครับผม Humanoid ครับ เป็นหุ่นยนต์แม่บ้านสุดยอดหุ่นยนต์แม่บ้านเลยก็เรียกว่าได้ฮะ เป็นหุ่นยนต์ที่จะคอยทำงานบ้านให้คุณเวลาที่คุณไม่ว่างครับ แล้วนอกจากนี้ครับ พอยหลักๆมันไม่ใช่แค่ทำงานบ้านได้ครับ มันยังมีระบบ Singularity ครับ เป็นระบบที่จะทำให้สามารถเรียนรู้มนุษย์ได้ หรือเรียกง่ายๆก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ มันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับมนุษย์นั่นเองครับ คุณลองนึกสภาพสิครับ เวลาคุณกลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วรู้สึกว่าอยากระบายให้ใครสักคนฟังจังเลย หุ่นยนต์ตัวนี้ช่วยคุณได้ครับ เวลาที่คุณรู้สึกเหงาอกหัก อยากมีเพื่อนคุยจังเลย หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นเพื่อนคุยให้คุณได้ครับ แล้วนอกจากนั้นเวลาที่คุณไม่ว่าง มันก็ยังทำงานบ้านให้คุณได้ครับ เพราะมันคือหุ่นยนต์งานบ้านนี่ครับ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ แล้วถามว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ไอ้พล็อตหนังรักแบบโรแมนติก หุ่นยนต์กับมนุษย์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ไหม ถูกต้องครับ มันจะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปครับ ลองนึกภาพสิครับ ความโรแมนติกระหว่างมนุษย์และหุ่นยนต์ที่รักกัน มันจะเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างดูครับ แบบนี้
สมหมายอกหักแล้วเลยเอ้ยมาดูหน้านี่ ดูหน้าเขานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นสมหมาย เปลี่ยนหน้าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อ๋อ เข้าใจแล้ว ฉันอกหักแล้วหุ่นยนต์อย่างเธอจะไปเข้าใจอะไรหรอ หุ่นยนต์อย่างเธอไม่มีจิตใจอ่ะ
มึงดูหน้าคนนี้สมหมาย หุ่นยนต์ของบริษัทเนี้ยมันมีจิตใจนะ บริษัทเนี้ยสร้างมาเพื่อให้หุ่นยนต์เป็นเพื่อนกับมนุษย์ เข้าใจยังหุ่นยนต์แม่บ้านน่ะ เออ นั่นทำหน้าอึน ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเพราะว่าเป็นท่อนขายของ นะ เข้าใจนะสมัย
เออ เข้าใจแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนหน้าได้ไหมอะ
หุ่นยนต์นี้มีบริการเปลี่ยนหน้าได้ สามารถเลือกตามไทรที่นายชอบได้เลย เข้าใจหรือยังสมหมาย
เอออย่างนี้ก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกับมนุษย์แล้วสิ มีหุ่นยนต์ก็ดีกว่า อย่างเห็นเห็นเลยอะสุดยอดไปเลยครับ และนอกจากนี้ไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ Humanoid ของเรายังสามารถ connect กับอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วยครับ เรียกได้ว่า gen นี้ทุกอย่างสามารถ connect กับอินเทอร์เน็ตได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหลอดไฟ ไมโครเวฟ กาน้ำ ทุกอย่าง connect อินเทอร์เน็ตได้หมดครับ หุ่นยนต์ของเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ลองนึกสภาพสิครับ เวลาคุณนอนอยู่เฉยๆ แล้วก็หุ่นยนต์เปิดเพลงให้หน่อย หุ่นยนต์ก็เปิดเพลงให้ครับ หุ่นยนต์ ปิดไฟให้หน่อยหุ่นยนต์ก็ปิดให้ครับ หุ่นยนต์ตอบแชทเพื่อนให้หน่อยหุ่นยนต์ก็ตอบให้ครับ นี่มันคือนวัตกรรมที่สุดยอดชัดๆเลยครับ การ connect อินเทอร์เน็ตเนี่ย และนอกจากนี้คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย แล้วเราต้องมาสอนอะไรไหม หุ่นยนต์เราเป็นระบบ เอ ไอ ครับ มันจะค่อยๆเรียนรู้ อาจจะต้องมีการสอนนิดหน่อย แต่มันจะเรียนรู้เหมือนคุณกำลังสอนคนคนหนึ่งนั่นแหละครับ สำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้ครับ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ย มันเวอร์ไปหรือเปล่า มันไม่เวอร์ครับ นี่คือ gen แห่งอนาคตนะครับ เป็นยุคที่หุ่นยนต์และมนุษย์จะอยู่ร่วมกันครับ คุณพร้อมที่จะเปิดเข้าสู่โลกใบใหม่หรือยังครับ สำหรับวันนี้ วิดีโอประชาสัมพันธ์หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ จากดอกเตอรอานัณย์ นิลจินดา ก็ขอจากไปเพียงแต่เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่าน และขอให้ไปสนุกกับหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ของเราครับ สวัสดีครับผม